สนับสนุนโดยแชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกคนพี่กิ้ง
<laughs>
นี่เราจริงจังขนาดนี้เหรอ
เออ
อุ้ยนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วว่าเขาจะพกอะไรมาที่พุง
อ้าวรู้แล้วพี่กิ้ง หูระยิบระยับอ่ะ
เป็น
พี่ต้นทำไมของน้องไม่มีไฟอ่ะ
เข็มขัดใช่พิเศษแล้วคุณเป็นเอว
ไม่ พี่บอล พอนั่งไปแป๊บเดียวเดี๋ยวไฟ
อ้าว <laughs> ไฟช็อตไฟช็อต
ไฟช็อตตาย
ไหนวันนี้คริสต์มาส
อะไรครับ คริสต์มาส
อ่างเปาอ่างเปาเอายังไม่ถึง
ของขวัญ <laughs> คนละเทศกาลเรา
เอาหิมะมาโปะปากก่อนได้ไหมเนี่ย
เออ
งงเหลือเกินจริงๆแต่ว่าบรรยากาศคริสต์มาสก็เป็นบรรยากาศแห่งความสุขอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวฉลองคริสต์มาสและฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่วันนี้จะมีหลายต่อหลายบ้าน
ครับ อืม
ไม่มีโอกาสฉลองฮะอย่างบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดพะเยาปรากฏว่าพ่อฆ่าลูกเอาปืนลูกซองยิงตุ้มไส้แตกเลยตายคาที่แต่นี่คือปลายทางแต่ต้นทางมันเกิดจากอะไรรู้ไหมต้นทางเกิดจากลูกเนรคุณลูกทรพีตีพ่อตีแม่แล้วห้วงเวลาฟางเส้นสุดท้ายจะเอามีดโค้งเนี่ยมีดขอจะกระซวกพ่อพ่อเลยไม่รู้จะทำยังไงเอาปืนลูกซองยิงใส่ปึ้งเพื่อสกัดความบ้าคลั่งของลูกฮะ
โอ้โห อืม
ได้มีความสุขอย่างเต็มที่เพราะว่าเพิ่งจะมีคนตายไปนะ
แล้วข้อหากันหนักหนาสาหัสฆ่าคนตายด้วยเจตนาแล้วก็ข้อหาเรื่องของอาวุธปืนด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
คือลูกทุกบ้านนะเข้าใจว่าพ่อแม่ก็อยากจะให้ได้ดีคือได้ดีในที่นี้อาจจะไม่ต้องหมายถึงว่าประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้านแค่เขาดูแลตัวเองได้อะ
เท่านั้นก็ดีแล้ว
ทำมาหากินดูแลตัวเองได้เท่านั้นพ่อแม่ก็สบายใจวางใจแล้วนะคะเดี๋ยวขยับมาอีกบ้านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นบ้านที่คุณยายอยู่กับหลานเขาว่ากันว่าย่ายายเนี่ยมักจะรักหลานมากกว่ารักลูกตัวเองคุณผู้ชมว่าจริงไหมคะดิฉันว่าจริงนะเพราะว่าเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เวลาเล่นกับเด็กเนี่ยเลี้ยงดูหลานอุ้ยคือแม่ตีเนี่ยยังไม่ได้เลยนะห้ามใครมาตีหลานฉันแต่ว่าไอ้หลานคนนี้ที่มันอยู่กับยายจนโตมา มันหลอนยาและเผาบ้านจนยายไม่เหลืออะไรเลยต้องออกมานั่งมองอยู่ริมถนนค่ะ
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเต่ากูแย่เลย
ตายครับ
โอ้แต่มันเป็นแยกวัดใจอ่ะอย่าเอาใจไปวัดกันเลยนะคุณผู้ชมในช่วงเทศกาลปลายปีแบบนี้บางคนที่เขาขับรถกลับบ้านอันนี้ต้องเข้าใจความจริงเลยนะว่าทำงานจนหยดสุดท้าย
แล้ว
อืม
จริงไหมโอ้บางคนทำงานจนนาทีสุดท้ายเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็ค่อยขับรถไปเพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานมาอย่างหนักหน่วงแล้วก็ยังมาขับรถอีกให้ระวังดีๆอันนี้เตือนจากใจเลยนะคะไม่ได้เป็นหมอหรอกค่ะแต่เป็นห่วงมากๆระวังเรื่องของการหลับในค่ะ
ค่อยไป
ตกลงมา อันตรายเหมือนกัน ถึงได้บอกว่าถ้าจะคุยโทรศัพท์เนี่ยหยุดนิ่งๆแล้วยืนคุยให้จบก่อน
แล้วคุยให้จบ
เพราะว่าเวลาคุยอ่ะสติเราจะอยู่ในสายตลอดเล่ย
ใช
เราจะได้รับการเตือนระหว่างขับรถอย่าใช้โทรศัพท์นี่ขนาดเดินอ่ะก็ต้องเตือนได้
ใช่
ยัง
เหมือนกัน
ค่ะ
อันตรายเลย
เสี่ยงตายได้เหมือนกันพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าลงใต้พาไปภูเก็ตฮะเกิดเหตุสยองอำมหิตอภิสิทธิ์ติดยาฆ่าเมีย
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซีเช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่ม
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
กลับมาอีกครั้งกับงานประกาศผลรางวัลสุดยิ่งใหญ่ Nine In Readers Award 2024 งานประกาศผลรางวัลที่สุดของหนังสือแห่งปีที่มาจากผลโหวตของนักอ่านตัวจริงกว่า 17 รางวัล โดยมีสาขาดังต่อไปนี้ เริ่มเปิดโหวตพร้อมกันที่เว็บไซต์ ninin.com และประกาศผลในงาน Nine In สนามอ่านเล่นวันที่ 30 มกราคม 2568 สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 ทุกคะแนนของท่านมีความหมายแล้วมาร่วมโหวตกันนะครับ
จุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ว้าวกว่าเดิม พร้อมชนปัญหาผิว ฝ้าแดด ริ้วรอย ผิวหมองคล้ำ boost ผิวดูฉ่ำ บล็อกแดดด้วยจุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ ดีจนต้องบอกต่อ
รู้ไหมความอร่อยกลมกล่อม เริ่มต้นที่ตรงไหนรสดีมีส่วนผสมจากเนื้อหมู กระเทียมพริกไทย หอมกลิ่นเครื่องเทศ คัดสรรความอร่อยจากวัตถุดิบธรรมชาติ แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุข ลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ Foremost Omega Smart Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus
ผมชี้ฟูเวอร์
รวบผมเหอะ
ไม่ต้องห่วง ขวดนี้ช่วยได้ ดีนะที่เต้าใช้ Rejoice 3 in 1 ช่วยฟื้นบำรุงผมให้หอมและนุ่มลื่น ช่วยฟื้นบำรุงผมโคนจรดปลาย Rejoice 3 in 1
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถ ข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
7:04 ค่ะคุณผู้ชมพอได้ยินชื่ออภิสิทธิ์ติดยาแล้วฆ่าเมียโอ้โหตกใจเหมือนกันนะตอนแรก
อืม
ฮะ
ไม่ใช่แน่นอนค่ะไม่ใช่อภิสิทธิ์ที่หลายคนคุ้นเคยแต่ว่าอภิสิทธิ์ในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นอภิสิทธิ์ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตพอติดยาแล้วหลอนหลอนเสร็จปั๊บมือเปล่าๆของเขาเนี่ยแหละไม่ต้องมีอาวุธอะไรเลย จับไปที่ลำคอของเมียแล้วลงมือบีบบีบบีบจนเมียขาดใจคามือเลยอะ
โอ้โฮ
มันต้องโหดขนาดไหนอะคุณผู้ชมแล้วความทรมานของเมียคนที่ก่อนจะจากไปเขาคงรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจมากๆว่ามือที่เคยอบอุ่นที่เคยกอดเคยลูบหัวเคยให้ความรักเป็นมือมัจจุราชเดียวกันกับที่ปลิดชีวิตเธอไปค่ะ สภาพของจริง
มันกลับมาไหม
โทษประหารมันควรที่จะดูรุนแรงแล้วก็ให้มันสมกับที่เขาทำชีวิตอื่นให้ได้ตายจากโลกนี้ไปอย่างทรมานแล้วก็ทำให้ชีวิตที่เหลือ ทรมานอีกมากๆเลยค่ะเมื่อสักครู่เห็น น้ำตาของคุณพี่ผู้ชายที่บอกว่าต้องดูแลแม่ตาบอดไหนหลานอีก2คนน่ะแล้ว
อืม ครับ
น้องอีกร้านอีกใช่ไหม
กำลังเรียนหนังสืออีกอะทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
มันประดังประเดรวมกันมาหมดเลยจะชดใช้ยังไงก็คงไม่พอนะคะ ยังอยู่กันที่ภาคใต้ค่ะเดี๋ยวไปที่จังหวัดกระบี่กันหน่อยพาไปดูอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้เขาบอกว่าเคยคบกันกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอกลางทางแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยตอนนี้เขามีสามีแล้วนะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าเป็นการเลิกแต่ไม่จบหรือเปล่าค่ะ อุ๊ย เลิกกันแต่ไม่จบสุดท้ายกลายมาเป็นศพอยู่ริมทางแบบนี้เลยค่ะนี่คือศพของอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะเป็นคนที่ได้ขึ้นชื่อว่า